สวัสดีครับ วันนี้มาสวนกับแม่นะครับ มาถอนถั่ว มาถอนถั่วดำครับ ขี่รถลงมาเลย ถึงไหนล่ะ ถึงไหน
ถึงข้างล่างนั่นนะ
ข้างล่างนะ
ไม่ขึ้นแล้ว
นี่เหรอที่ถอนไว้
แม่
โอ้ยังไม่แห้งตัวละ
แต่ควักมันแห้งแล้วนะ
นี่นะครับ หืม
ควักมันแห้งเพราะว่านะ เพราะว่าอันนี้มันแห้งนะถ้าแดดร้อนมันจะนี่นะจะแตก ของเขาไม่รู้ แห้งเกินอะไร เมื่อวันมาเอาได้แล้ว
ต้นที่ไม่มีใบนี่ก็คือต้นลูกไหนนะครับ ทำไมไม่มีใบนี่ไม่ต้องตกใจครับ ยังไม่ถึงเวลา
ยังมาออกดอกด้วยเหรอ
อ่ะ ยังไม่ออกดอกด้วย ใบก็ยังไม่ออกด้วย ไม่ใช่ว่ามันตายนะ มันยังไม่ตายนะ มันแค่เป็นแบบนี้เอง มันแค่ไม่มีใบ เหลือตรงนี้อีกอะ ตรงนี้กับตรงไหนอะ
นี่เหลือแค่นี้แหละ
แค่เนี้ย
เออ
อ๋อ
ก็เมย์บอกแล้วไง
ไม่มาสองวันอยู่ไวนะฮะ นี่ตากแบบนี้นะครับ ปลายทิ่มดินครับ รากสีฟ้า นะ ไม่ได้โกหกนะ ปลายทิ่มดินนะรากสีฟ้า สวนก็รกมากตอนนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ครับ ถั่วครับ มันแห้งแล้วครับ ดู ครับ วิธีดึงครับ จับตรงใกล้ๆรากมันเลยครับ ก็ดึง
เอาคือไปกวง
หึ
ข้างล่างมันกวงร่วมเขา
ดูครับ เมล็ดมันแตกแล้ว เมล็ดใหญ่นะครับ เป็นถั่วดำพันธุ์อย่างญี่ปุ่นเหรอ
ถั่วดำญี่ปุ่น
ถั่วดำญี่ปุ่น เม็ดใหญ่อยู่นะนะแม่ เม็ดใหญ่เลยครับ ชระ
เรียบร้อย ไปเก็บผักกาดต่อ
เสร็จแล้ว เพราะว่าแม่มาทำสองวันละ
เพื่อ
เดี๋ยวไปเก็บผักกาดข้างล่าง ข้างล่างนู้นเลย บางคนก็อาจจะเคยเห็นละ เสื้อเนี่ยเอาไว้บนนี่ก่อนเดี๋ยวก็ คล้องไว้แถวบนแหละ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นมาอยู่ดีนะ
อืมตัดแบบได้
ช่วงนี้อากาศหนาวมากเลยนะครับ บนดอยอะ ช่วงเช้าก็ หกองศา แปดองศาเนี่ย ประมาณนี้ครับ ขนาดมาทำงานได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บผักกาดนะครับ นะครับ ต้นผักกาดครับ ยอดมันก็เอาไม่ได้
เก็บยอดนั่นแหละ เก็บยอดไปทำไปทำผักกาดดองแห้ง
เก็บยอดไปทำผักกาดดองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หัก
คุณชายเก็บไม่เป็นด่ะ อย่างไปเอายอดหนุ่มแต่หนุ่มมาขนาดนั้นล่ะลูก เอาลงหันหน่อยอ่ะ เก็บลงไปหน่อย
เดี๋ยวคนเฒ่า คนเฒ่าไม่เคี้ยวเกี้ยวเงี้ยนะ ถ้ามันแข็งเกินอ่ะ
ได้เอาที่มันหนุ่มๆนะ
ต้องเก็บ
จะได้มัน
เก็บยอดหนุ่มๆนั่นแหละ อันนี้ก็ได้ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบแบบแน่นๆ
ก็
เก็บไปแฮม เก็บไปให้แฮม
เก็บไปที่ทหาร
เก็บไปฝากทหาร ปอ
ไปปอได้ได
หน่อยเก็บไปคือหมด ถั่วก็ถอนไม่หมดนะครับ เหลือไว้ ทำไว้ปลูกปีหน้า ครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลย ถึงก้อนหินลูกนู้นเลยครับ ลูกนู้นนะ เอาไว้ไปปลูกปีหน้าครับ ฝั่งนี้ก็มีอยู่ แม่บอกว่าน่าจะได้กระสอบหนึ่ง เพราะว่ามันก็เยอะอยู่
ได้มีดมาถ้าได้มีดมาได้เอาต้นใหญ่ๆอ่ะ
มา เดินตาม
ไปลองพุ่น
<laughs>
เอาที่มันมากินนะกิน